สวัสดีนะครับ นะอยู่กับท๊อฟฟี่หมีกระพือนะครับผม นะวันนี้ ผมอยู่กับทีมงาน มอสดัมซิ่งนะครับผม
มอนดัมซิ่งมันว่ะ
นี่นะ โชเฟอร์สุดหล่อนะครับผม จันมอสนะครับ มอสชบา เนี่ยอยู่กับจันเอิร์ธด้วยนะครับผม มือกลองรูปหล่อนะครับ แห่งวิทยาศาสตร์นะครับผม เนี่ยบรรยากาศบนรถนะฮะตอนนี้ก็กำลังรอคิวนะครับผม
เปลี่ยนแนวบ้าง
ปกติเราจะเห็นแต่เขาเล่นดนตรีนะครับ ตอนนี้มา ขับหกล้อนะครับผม ตอนนี้ก็รอคิว นี่เข้าฝั่งไหนเนี่ย
ยังไม่รู้ เขาเคลียร์ทาง
เขาเคลียร์ทางอยู่มั้ง
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ ตำบลชุมเห็ดนะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ดูบรรยากาศนะครับ ข้างนอกนะครับ ตอนนี้เรากำลังย้ายหมายนะครับผม เนื่องจาก อีกที่หนึ่งดินหมดนะ นี่นะ
โอเคเขินกล้องเลย
ยังรออ่ะ ขาวจั๊วะ และ ทีมงานใดนะครับขาด รถขนดินนะครับผม ติดต่อได้ที่ มอสดัมซิ่งนะครับ
คืออะไร
วันนี้ก็หลายคันเลยนะฮะ ปกติผมก็ไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้นะไม่เคยถ่ายหกล้อเลยนะ
ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน
เคยถ่ายแต่ ถ่ายแต่วงดนตรีนะฮะปกติ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะฮะ ผม
คือคืนกล้องมากเลยตอนนี้ ไม่เคยถ่ายเลยนะ
โอ้โหประมาณ สองร้อยกว่าคันนะจอคิวรอเข้านะ วันนี้ นี้ก็นะครับ แบ็คโฮก็กำลังตัก ขึ้นหลังนะฮะ เลยเลย วันนี้ก็มีรถหลายคันนะครับผม เยอะมากนะที่มา รับคิวดินในวันนี้นะ โอเคนะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับผม นิดๆหน่อยๆนะดูบรรยากาศนะครับว่าแบบ วันว่างๆของนักดนตรีนะเขาทำอะไรนะครับ มันดูรถดำ
เขาทำ มันดูรถดำจริง
นะ นะขอบคุณ อาจารย์มอสด้วยนะแล้วก็อาจารย์เอิร์ธด้วยวันนี้
ครับผม
<laughs> มานั่งเล่นนะครับตากแอร์นะ
ว่างๆครับว่างว่าง
นะครับผม นะ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝาก กดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับไม่ต้องกด subscribe ก็ได้นะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจนะครับอันนี้คลิปวันนี้ผมก็ว่างนะมาถ่ายเล่นๆนะครับ ให้ได้ดูบรรยากาศ วันว่างๆของนักดนตรีนะ ตกเย็นพวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะหาต้มท่อมกินนะ ใช้ชีวิต ไร้สาระไปนะครับ ดีนะครับขอบคุณครับ